คุณเคยรู้สึกไหมว่า มีบางสิ่ง ที่อยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คุณคิด และมันกำลังรอคอยแค่จังหวะที่เหมาะสม ที่จะเผยตัวตนออกมา สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ghost Cat วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวที่จะทำให้คุณไม่กล้าหันไปมองข้างห้องอีกเลย เรื่องราวสุดสะพรึงที่มีชื่อว่า เพื่อนข้างห้อง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเองครับ เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีก่อน ตอนที่ผมตัดสินใจย้ายมาอยู่คอนโดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เป็นคอนโดเก่าครับ สร้างมานานมากแล้ว ดูจากสภาพภายนอกก็พอจะเดาได้ บรรยากาศจะดูอึมครึมหน่อยๆ ทางเดินก็ค่อนข้างมืด ไฟบางดวงก็กระพริบกระพริบ เหมือนพร้อมจะดับได้ทุกเมื่อ แต่ด้วยความที่มันใกล้ที่ทำงานมาก แถมค่าเช่าก็ไม่แพงอย่างที่คิด ซึ่งในยุคนั้นถือว่าหายากมากครับ ผมเลยตัดสินใจเช่าห้องที่ชั้น ห้า ห้อง ห้าศูนย์สี่ เป็นห้องมุมพอดี วันแรกที่ย้ายเข้ามา ผมก็จัดแจงข้าวของเล็กๆ น้อยๆ แกะกล่องทีวี จัดเสื้อผ้าใส่ตู้ แล้วก็กวาดถูห้องนิดหน่อย ด้วยความเหนื่อยล้าจากการขนย้ายตลอดทั้งวัน ผมก็ผล็อยหลับไปตั้งแต่หัวค่ำ โดยที่ไม่ได้สังเกตสิ่งผิดปกติอะไรเลย แต่แล้ว ราวตีสองตีสามได้มั้งครับ ผมได้ยินเสียงประหลาดประหลาด ตึง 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 ดังมาจากห้องข้างๆ ห้อง ห้าศูนย์ห้า เสียงเหมือนอะไรบางอย่างตกกระทบพื้นหนักๆ เป็นจังหวะที่ค่อนข้างถี่และรุนแรง ตึง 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 ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นเสียงเฟอร์นิเจอร์เคลื่อนย้าย หรืออาจจะเป็นพวกเพื่อนบ้านเพิ่งกลับมาจากทำงานตอนดึกๆ แล้วทำอะไรหล่น ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมาก พยายามข่มตาให้หลับไป แต่แล้ว เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกในคืนต่อมา และคืนต่อๆมา แทบจะทุกคืน เสียง ตึง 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 เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ บางทีก็มีเสียงเหมือนลากอะไรหนักๆ ครืด ครืด แกรก ดังตามมาด้วย มันไม่ใช่แค่เสียงของตกธรรมดาธรรมดาแล้ว มันฟังดูเหมือนของหนักๆที่ถูกลากไปมาอย่างทุลักทุเล ผมเริ่มรู้สึกหงุดหงิดและรำคาญมาก เพราะมันรบกวนการนอนของผมอย่างหนัก ผมพยายามเอาหมอนอุดหู เปิดเพลงกลบเสียง แต่ก็ไม่เป็นผล เสียงนั้นยังก้องอยู่ในหัวผมตลอดทั้งคืน ผมทนไม่ไหวแล้วครับ วันหนึ่งผมตัดสินใจไปถามแม่บ้านที่ทำความสะอาดชั้นนี้ ผมถามเธอว่า พี่ครับ ห้อง ห้าศูนย์ห้า มีคนเช่าอยู่หรือเปล่าครับ แล้วเขาทำอะไรกันเสียงดังมากเลยครับตอนกลางคืน แม่บ้านตัวเล็กๆ ดูมีอายุหน่อยๆ ทำหน้าฉงนเล็กน้อยก่อนจะตอบว่า อ๋อ ห้อง ห้าศูนย์ห้าเหรอคะ มีค่ะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งค่ะ เธอเพิ่งย้ายเข้ามาได้ไม่นานเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยเห็นหน้าเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเจอตอนเช้าตรู่ หรือไม่ก็ตอนค่ำๆดึกๆไปเลยค่ะ แปลกจังเลยนะคะ พี่ไม่เห็นเธอขนของเยอะอะไรเลย หรือว่าเธอจัดห้องใหม่ตอนกลางคืนหรือเปล่าคะ ผมยิ่งงงไปกันใหญ่ ในใจก็คิดว่าถ้าเป็นแค่การจัดห้อง มันเสียงไม่น่าจะดังและน่ากลัวขนาดนี้ ผมตัดสินใจจะไปเคาะประตูห้อง ห้าศูนย์ห้า เพื่อจะบอกให้เบาเสียงลงหน่อย ผมเดินไปที่ประตูห้องนั้น สูดหายใจลึกๆ แล้วก็กดกริ่ง ดิงนอง ผมยืนรออยู่พักใหญ่ แต่ก็ไม่มีใครมาเปิด ผมลองกดอีกครั้ง แล้วก็ลองเอาหูแนบประตู ผมได้ยินเสียงแผ่วๆ เหมือนมีคนกำลังคุยกันอยู่ข้างใน เสียงเหมือนกระซิบกระซาบ จับใจความไม่ได้ แต่ที่แปลกคือมันไม่ใช่เสียงคนคุยกันแบบปกติ มันเหมือนมีคนกำลังพึมพำ พึมพำ เหมือนกำลังท่องอะไรบางอย่างอยู่ ผมก็เลยคิดว่าเธอคงกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ ก็เลยกลับห้องไป คืนนั้นเองครับ เสียง ตึง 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 ก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้มันดังขึ้นกว่าเดิมมาก เหมือนของชิ้นใหญ่ๆ ถูกโยนใส่กำแพงซ้ำๆ โครม ตึง โครม แถมยังมีเสียงแปลกๆ เหมือนเสียง หอบ แหกแหก เสียงเหมือนคนกำลังเหนื่อยหอบอย่างหนัก และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ผมได้ยินเสียง กระซิก กระซิก คล้ายเสียงคนร้องไห้แทรกเข้ามาด้วย ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วครับ มันไม่ใช่แค่เสียงของตกธรรมดาธรรมดาแล้ว มันฟังดูเหมือนมีใครกำลังต่อสู้กันอย่างรุนแรงอยู่ข้างใน ผมพยายามเอาหูแนบผนังอีกครั้ง อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่แล้วเสียงทั้งหมดก็เงียบสงบลงไปซะเฉยๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันรุ่งขึ้น ผมเจอผู้หญิงห้อง ห้าศูนย์ห้า โดยบังเอิญที่หน้าลิฟต์ เธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ผิวขาวซีดมาก ผมยาวประบ่าที่ดูยุ่งเหยิง ดวงตาเธอโหลลึก มีรอยคล้ำใต้ตาชัดเจน เหมือนคนอดนอนมันเป็นเดือน เธอสะพายกระเป๋าใบใหญ่มาก ดูเหมือนหนักอึ้ง แถมเธอยังสวมเสื้อแขนยาวกับกางเกงขายาว ทั้งๆที่อากาศข้างนอกค่อนข้างร้อน ก้มหน้าก้มตาไม่ยอมสบตาใคร ผมตั้งใจจะทักทายและพูดเรื่องเสียงดังเมื่อคืน แต่เธอก็รีบเดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว ก้าวเข้าลิฟต์ไปทันที เหมือนไม่อยากให้ใครเข้าใกล้หรือพูดคุยด้วย
หลังจากวันนั้นเสียงก็ยังคงมีอยู่ และที่แปลกคือมันเริ่มมีกลิ่น กลิ่นเหม็นอับๆ เหมือนกลิ่นคาวๆ คล้ายกลิ่นเลือดเก่าๆ ผสมกับอะไรบางอย่างที่เน่าเปื่อย ลอยออกมาจากใต้ประตูห้อง ห้าศูนย์ห้า กลิ่นมันแรงขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละวัน จนผมต้องซื้อสเปรย์ปรับอากาศมาฉีดหน้าห้องแทบทุกวัน แถมยังต้องจุดเทียนหอมในห้องตัวเอง เพื่อกลบกลิ่นเหม็นนั้น ผมเริ่มกังวลมาก นี่มันไม่ใช่แค่เสียงแล้ว มันมีกลิ่นด้วย ผมลองไปถามแม่บ้านอีกครั้ง คราวนี้แม่บ้านทำหน้าเครียดขึ้น เธอพึมพำว่า ไม่รู้สิคะคุณ เธอไม่เคยให้ใครเข้าห้องเลย เวลาจ่ายค่าเช่าก็โอนเงินมา ไม่เคยเจอหน้าแม่บ้านเลยค่ะ พี่ก็ไม่รู้ว่าในห้องมีอะไร แต่กลิ่นมันก็แปลกๆจริงๆค่ะ ผมยิ่งงงไปกันใหญ่ แล้วเสียงที่ได้ยินมันคือเสียงอะไรกันแน่ แล้วกลิ่นเหม็นนี่มันมาจากไหน มันไม่ใช่กลิ่นขยะทั่วไปแน่นอน มันเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกคลื่นไส้และขนลุก คืนหนึ่ง ผมนอนไม่หลับเลย เสียง ตึง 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 ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับเสียง ครืด ครืด แกรก และที่น่าขนลุกที่สุดคือ ผมได้ยินเสียงคนหัวเราะ เสียงหัวเราะแหลมเล็ก แต่ฟังดูแหบพร่า ไม่ใช่เสียงผู้หญิงห้อง ห้าศูนย์ห้า แน่นอน มันเป็นเสียงหัวเราะที่ฟังแล้วเย็นยะเยือกไปถึงไขสันหลัง เหมือนเสียงคนแก่ที่กำลังมีความสุขกับบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัว ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองมาที่ห้องผมตลอดเวลา ผมมองไปที่ประตูห้อง ห้าศูนย์ห้า แล้วก็เห็น เงาดำๆ เลือนราง แวบหนึ่ง ใต้ช่องประตูห้อง ห้าศูนย์ห้า มันเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ตรงนั้น ยืนนิ่งๆ แล้วก็ค่อยๆหายไปอย่างช้าๆ เหมือนจงใจจะให้ผมเห็น ผมเริ่มกลัวอย่างจริงจังแล้วครับ นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว ผมรีบคว้าแล็ปท็อปขึ้นมาเปิด แล้วพยายามหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับคอนโดแห่งนี้ ผมพิมพ์ชื่อคอนโด ตามด้วยคำว่าผี เรื่องเล่า อาถรรพ์ แล้วก็ไปเจอเรื่องเล่าเก่าๆ ที่ทำให้ผมแทบจะล้มทั้งยืน มีคนเคยบอกว่า ห้อง ห้าศูนย์ห้า เคยเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกฆ่าตายในห้องนั้น ศพถูกหั่นเป็นชิ้นๆอย่างโหดเหี้ยม และถูกทิ้งไว้ในห้องเป็นเวลานาน กว่าจะมีคนมาเจอ กลิ่นศพเน่าเหม็น คลุ้งไปทั้งชั้น และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ฆาตกรยังคงลอยนวล ไม่เคยถูกจับได้เลย ห้องนั้นจึงถูกปิดตายไปพักใหญ่ ก่อนจะมีการปรับปรุงใหม่ และเปิดให้เช่าอีกครั้ง พอได้รู้เรื่องนี้ ผมก็เข้าใจทุกอย่างกระจ่างแจ้ง เสียงที่ได้ยิน กลิ่นเหม็น และเงาที่เห็น มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ ห้อง ห้าศูนย์ห้า ไม่ได้มีแต่ผู้หญิงคนเดียว แต่มีบางสิ่งอาศัยอยู่ด้วย บางสิ่งที่ยังคงวนเวียน และทำสิ่งที่มันเคยถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า คืนนั้นเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตผม ผมตัดสินใจจะไม่นอน ผมนั่งเฝ้าดูนาฬิกาบนผนังห้อง หัวใจผมเต้นระรัว เหงื่อกาฬไหลซึมออกมา และมันก็มาจริงๆครับ ราวตีสองนิดๆ เสียง ตึง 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 ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังชัดเจนมาก เหมือนอยู่ตรงหน้าผม ผมได้ยินเสียง ครืด ครืด แกรก ตามมาด้วย พร้อมกับเสียงหัวเราะแหบพร่าที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ดังจนผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังหัวเราะอยู่ข้างหูผม ผมรู้สึกได้ถึงไอเย็นยะเยือกที่ลอดผ่านช่องเข้ามาในห้องผม มันเป็นความเย็นที่ผิดปกติ ไม่ใช่ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศ ผมรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไฟฉาย มือไม้สั่นไปหมด แล้วส่องไปที่ช่องใต้ประตู แล้วผมก็เห็น ดวงตาคู่หนึ่ง มันจ้องมองกลับมาที่ผมอย่างไม่กระพริบ มันเป็นดวงตาที่กลวงสีดำสนิท ไร้แววตา ไร้ชีวิต เหมือนกำลังจะดูดซึมวิญญาณของผมเข้าไป และที่แย่กว่านั้นคือ ผมเห็นรอยยิ้มอันน่าขนลุกค่อยๆฉีกกว้างขึ้น เผยให้เห็นฟันที่แหลมคม ผมกรีดร้องออกมาสุดเสียง พร้อมกับความรู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบกำลังบีบคอผม และผมก็ล้มลงไป สติก็ดับวูบไปทันที เมื่อผมฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบตัวเองนอนอยู่บนเตียง แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาในห้อง นาฬิกาบอกเวลาเจ็ดโมงเช้า แต่ความหวาดกลัวยังคงเกาะกินใจผมไม่หาย ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมเห็นเมื่อคืนนั้น มันไม่ใช่ความฝัน มันคือความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ผมตัดสินใจย้ายออกจากคอนโดในวันนั้นเลยครับ ผมไม่สนใจเรื่องมัดจำอะไรทั้งสิ้น ผมแค่ต้องการหนีออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุด ก่อนจะไป ผมลองมองไปที่ประตูห้อง ห้าศูนย์ห้า อีกครั้ง ประตูก็ยังคงปิดสนิท เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีวี่แววของใคร แต่ผมรู้ว่า บางสิ่งยังคงอยู่ข้างในนั้น และมันจะรอคอยเพื่อนข้างห้องคนต่อไป จะเข้ามาเติมเต็มความว่างเปล่า และความปรารถนาอันมืดมิดของมัน หลังจากนั้น ผมก็ได้ข่าวมาจากแม่บ้านอีกคนว่า ผู้หญิงห้อง ห้าศูนย์ห้า ก็ย้ายออกไปหลังจากผมไม่นาน และไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน ห้อง ห้าศูนย์ห้า ก็ยังคงถูกปิดตายไว้จนถึงทุกวันนี้ ไม่มีใครกล้าเช่า และคอนโดแห่งนั้นก็เงียบสงัดลงไปมาก แต่ผมเชื่อว่า เรื่องราวของเพื่อนข้างห้อง จะยังคงหลอกหลอนผู้ที่ได้ยินไปอีกนานแสนนาน และบางทีมันอาจจะกำลังรอคอยคุณในห้องข้างๆ ของคุณอยู่ก็เป็นได้ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของผมครับ หวังว่าคุณจะสนุกและขนหัวลุกไปกับมันนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง Ghost Cat เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวหลอนๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ